มาสวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาเทข้าวโพดแล้วครับ ครั้งแรกของเพชรเจริญนะครับ ที่จะเทข้าวโพด หลายคนก็บอกว่า ตรงท่อบ้วนนี่เป็นมอเตอร์หรือเป็นแบบสายพานบางคนก็สายพานดี แต่ก่อนพี่เชษใส่สายพานเป็นเส้นคู่ให้นะครับ ข้าวไม่มีปัญหาครับ ต้องบอกว่าข้าวมีปัญหา ผมเจอข้าวโพดปีแรกมีปัญหาเลยครับ เนี่ยถ้าจังหวะรถเสมอกันอ่ะไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้า รถเข็นยืนคนละระดับไม่ได้ครับ ไม่ได้ ไม่ไหวหนัก แล้วก็ถ้าเจอฝนลินๆแล้วมีจังหวะฝนตกมาล่ะฝนลินฝนตกอ่ะคุณจะปั่นแข่งฝนอ่ะไม่ได้ครับสายพานมันลื่นครับไม่เลย ไม่ออก ก็ ประสบการณ์ตรงครับลองมาแล้วครับ บางอู่ก็ยังเป็นเส้นเดียว แต่ตัวนี้ก็
ลืมเพราะ
เราลืม <laughs> คนขับลืมคนโทษแล้ววันนี้เอา เอา มันมัน เบิ้ล
เหี้ยเลย
เจ้ย
มันหนักไหมพี่หนักหรอกไม่หนัก
เอา
ไม่หนักไม่ลากออก ลงแล้วถูกไม่ว่าเราจะถึงนะลงแล้วอ้าวไปทางไหน เรื่องไม่ปั่น
เนี่ยแบบนี้มันมันจบสุดแล้วครับ จบสุดเพราะอะไรครับ เอ่อ เนี่ย มันเป็นมอเตอร์แล้วมันอิสระครับ มันก็จะสั่งให้ท่อบ้วนก่อน แล้วก็ ชุดรางนอนกับท่อตั้งนี้ตามครับเนี่ยชุดคอม้านี่ตาม และอันนี้คอม้าตั้งสองเส้น มอเตอร์คายาบ้าสี่สิบ จบๆครับ ใครบอกว่าสายพานก็ ปีแรกที่เอาเพชรเจริญไปลองอ่ะ มันเป็นสายพานคู่ครับ ลื่นครับ เจอข้าวโพดเปียกๆหน่อยลื่นสายพานลื่นไหมแล้วก็ แต่ข้าวไม่เคยมีปัญหาครับข้าวนี่ผ่าน เหลือๆ นะครับท่อก็นิ่งด้วย ของใหม่ครับของใหม่ ก็แบบไหนจบสุดไม่รู้ครับแล้วแต่คนชอบแต่เราแค่แชร์ประสบการณ์ตรง เห็นไหม คู่ คู่ แล้วก็เป็นมอเตอร์โซ่ ผมว่าแบบนี้จบสุดครับ